ญาติมาแต่กรุงเทพฯ ไปดูก่อนเด้อ หลานตาถา
เฮ้ย ออกไปผู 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 อย่ามากวนมาใส่ ไป ไป ไป
โอ้ โอ้โห ลูกหลานมาแต่ กทม. มาแต่กรุงเทพฯ อาจารย์ เขาเอาอะไรมา นกแลนั่นคือนกแก้ว อันนี้ทิ่มละบ่ ฮะ คือบ่เอาไปเผาไฟสั่น ได้อะไร ได้ก็เฮ็ด ทำอะไร ทำอะไรเข็ง
มาใช่ เพิ่งใส่ก่อน
ว้าย ตายแล้ว
เอา อุ้ย เอาแป้งมา
เข้าก็เรียบร้อยแล้ว
แก้โมงนะ
เอา
เอาแป้งมา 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 แป้ง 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 แป้ง
ไปดูน้าต่ายอยู่บ้านเปล่าวะ ดูบ้านน้าต่าย นี่บ้านแม่น้อง หน้าบ้าน น้าต่ายอยู่ไหมคะ ดูมะละกอน้าต่ายดู น้าต่ายไม่อยู่บ่ เจ๋งเอ้ย เจ๋ง เอ๊ะ เขาไปไหนหมดวะ คือเห็นอยู่แมบๆ อยู่เมื่อกี้นี่นะ แสดงว่าไปแล้ว ไปแล้วก็ไม่เป็นไร ไปแล้วก็มาถ่ายเอาสวนยางจ้ะ ยายนี่ ทางเช่นนี้ อันนี้บ้านน้าต่าย อันนั้นบ้านแม่น้อง เมื่อก่อนต้นมะม่วงก็อยู่ตรงนี้ นี่เขาก็ออกแล้ว ยายก็จะถือจอบมาถางหญ้ามันอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็น้องชมพู่ก็เดินตามหลังยายมา อันนี้แหละสวนยางยายเด้อ สวนยาง ยางปลูกยังไม่ได้กรีด นี่แหละ ถ่ายทำอยู่ตรงนี้แหละ โอ้ย เอาไปเลย มันอันนี้มาปลูกมันไม่เป็น มันนี่มันต้องเอามัน ต้องเอามันอีเหลือง มันนี่มันเป็นเส้น เอามันมาใส่ดินผิดแล้ว เออ มันระยอง มันถึงจะใส่หัวมันใหญ่ นี่มันเป็นติ่ง ทางเช่นนี้กับตรงปะนี้ค่ะ ที่เลาะบ้าน ไปจอดอยู่สวนยางนั่น ใครจะมาที่ไหนก็ไปอยู่นั่น ตำรวจทหารก็ไปอยู่สวนยางนี่ ก็ขึ้นภูเหล็กไฟนี่ไง นี่ มันใกล้ๆ อยู่ นี่สวนยางยายเนี่ย นักข่าวก็เต็มอยู่เนี่ย ช่อง 8 ช่องอมรินทร์เต็มอยู่เนี่ย เต็มอยู่ตรงเนี้ย สวนมันยายเนี่ย นี่ก็บ้านน้าต่าย แล้วก็บ้านแม่น้อง มันไม่ได้ไกลดอก มันไม่ได้ไกลจากที่น้องชมพู่ ทางนี้ก็ไปทางนู่นนะ ไปที่บอกว่าเขาเห็นอันรองเท้าน้องน่ะนี่ ไปทางเช่นนี้ เออ ไปทางเช่นนั้น ทางเช่นนี้ก็จะลงไปอยู่ตรงบ้านตาชาญกกอก บ้านตาชาญกกอก ประมาณนี้คงรู้เนาะว่ามันก็ไม่ได้ไกลจากเนี่ย ทางเนี้ย ทางมันก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ สวนยาง ทหารหรืออะไร ถ้าใครไปก็ไปรออยู่แต่สวนยางนั้น ทางเช่นนี้ ยุงครบ นี่ก็บ้านน้าต่าย บ้านน้าต่าย มีไหมมะเขือ น้าต่าย มะเขือ โมจิ โมจิ บุใครมาวะมันเลย พอจะดี มาแต่ไส ฮะ มาแต่ชิเลอ มาแต่ชิเลอ ฮะ โอ้ จะหันบ่ โมจิกินอะไรวะ โอ้ น้าต่าย ดู น้าต่ายเขาใส่อันนี้เพื่อไม่ให้อันน้ำอันมีอะไรนะ โอ้ นี่อันนี้ ลูกอันนี้ขึ้นแล้วนี่น้าต่าย ลูกอะไรนะ มะถั่วพูไหม แม่ ถั่วพูน้าต่ายเป็นแล้วนี่ นี่ นี่ อ๋อ ทางเส้นนี้ก็จะไปฮอดบ้าน ไปถึงถนนใหญ่ที่บ้าน ที่หน้าบ้านตาชาญกกอก ตรงข้ามเนี่ย ทางเส้นทางซอยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดติ่งให้คุณยายด้วยค่ะ นี่บ้านแม่น้องค่ะ